สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเดินทางย้อนเวลาไปยังวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพียง สาม วันหลังการปฏิวัติสยาม รัฐบาลคณะราษฎรได้ประกาศใช้ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทย ที่มีชื่อว่า พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่สั้นที่สุด แต่มีนัยยะทางการเมืองที่ทรงพลังที่สุดในการประกาศยุติระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และเริ่มต้นยุคใหม่ของประชาธิปไตย หลายคนอาจสงสัยว่า รัฐธรรมนูญฉบับแรกนี้มีเนื้อหาและอุดมการณ์ที่แตกต่างจากฉบับปัจจุบันอย่างไรบ้าง ซึ่งคำตอบคือ แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะฉบับแรกถูกเขียนขึ้นเพื่อเปลี่ยนผ่านอำนาจ โดยมีหลักการที่เรียบง่าย และเป็นไปตามอุดมการณ์ของคณะผู้ก่อการ ผมจะขอพาไปวิเคราะห์เนื้อหาและอุดมการณ์สำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยเป็นฉบับที่สั้นมาก มีเพียง สามสิบเก้า มาตราเท่านั้น แต่ทุกมาตรามีความหมายที่ชัดเจน หัวใจสำคัญที่สุดคือ การประกาศในมาตราหนึ่งที่ระบุว่า อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติแนวคิดทางการเมืองที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย มันเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าอำนาจสูงสุดไม่ได้มาจากองค์พระมหากษัตริย์อีกต่อไป แต่มาจากประชาชน อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับชั่วคราวครับ และได้กำหนดให้คณะราษฎรเป็นผู้ใช้อำนาจแทนปวงชนก่อน โดยการแบ่งอำนาจออกเป็น สี่ ฝ่ายคือ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการ และอำนาจของพระมหากษัตริย์ อุดมการณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แตกต่างจากฉบับปัจจุบันที่เน้นการเลือกตั้งโดยตรง และสิทธิเสรีภาพเต็มที่อย่างมากครับ เพราะฉบับนี้ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมอำนาจ และสร้างความมั่นคงให้คณะราษฎร ในช่วงแรก อำนาจนิติบัญญัติอยู่ที่คณะราษฎร โดยมีการจัดตั้งสภาผู้แทนราษฎรขึ้น แต่สมาชิกส่วนใหญ่มาจากการแต่งตั้งโดยคณะราษฎรเอง ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมด นี่คือกลไกที่ทำให้คณะราษฎรสามารถควบคุมการออกกฎหมาย และการบริหารประเทศในช่วงเปลี่ยนผ่านได้ อำนาจบริหารอยู่ภายใต้คณะกรรมการราษฎร ซึ่งทำหน้าที่เป็นคณะรัฐมนตรีในปัจจุบัน มีหัวหน้าเป็นประธานคณะกรรมการราษฎร ซึ่งก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปัจจุบัน การบริหารงานเน้นการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่คณะราษฎร เพื่อให้การปฏิรูปประเทศดำเนินไปอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ในขณะที่รัฐธรรมนูญปัจจุบันเน้นการรับรองสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างละเอียด แต่ในฉบับชั่วคราวนั้น มีการกล่าวถึงสิทธิเสรีภาพอย่างจำกัด โดยระบุว่า ราษฎรย่อมมีเสรีภาพในร่างกาย เคหสถาน ทรัพย์สิน และการพูด การเขียน การพิมพ์ การประชุม แต่เสรีภาพเหล่านั้นจะถูกใช้ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย และความสงบเรียบร้อยของประชาชน การจำกัดสิทธิเสรีภาพนี้เป็นสิ่งที่นักวิชาการวิเคราะห์ว่าเกิดขึ้นจากความจำเป็นในการควบคุมสถานการณ์ไม่ให้เกิดการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง แต่ก็แสดงให้เห็นว่าอุดมการณ์ประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์ยังไม่เกิดขึ้นในทันที รัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของคณะราษฎร และเป็นแม่แบบของการปกครองระบอบใหม่ ที่เน้นการสร้างความเสมอภาคและลดอำนาจของชนชั้นสูงลง ถึงแม้จะเป็นฉบับชั่วคราวและมีเนื้อหาที่แตกต่างจากอุดมการณ์ประชาธิปไตยที่เรายึดถือในปัจจุบัน แต่ก็ได้ทำหน้าที่สำคัญที่สุดคือ การเปิดประตูให้แก่การมีรัฐธรรมนูญฉบับถาวร และเป็นการวางรากฐานให้แก่การเมืองสมัยใหม่ของไทย ที่อำนาจสูงสุดอยู่กับปวงชนครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ